สนับสนุนโดยโรงแรมผาแดง จังหวัดอุบลราชธานี โทร 045 254 600
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูนุชอยู่นาป้าหลอดเด้อค่ะ เพิ่นมีควายเปิดราคาอยู่แม่หนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะคะ บ่ขี้ฮ้ายเด้อ สวัสดีค่ะป้าหลอด
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าหลอดเลี้ยงควายมาจักปีแล้วค่ะ
เลี้ยงควายมา 3 ปีแล้วจ้านี่
3 ปีนี่สามโต
จ้า
ค่ะ คือได้มาเลี้ยงควาย
อ๋อ พอดีลูกเขยเพิ่นมักเนาะค่ะ เลยดูแลให้กันพร้อม
อ๋อ ค่ะมีความสุขบ่คะ
เลี้ยงให้ มีความสุขค่ะ
ปลูกหญ้านำ
ปลูกหญ้าค่ะ เลี้ยงธรรมชาติ
<laughs>
ปลูกหญ้าหาหญ้าให้กิน
ค่ะ
หน้าฝนก็พากันไปเอาหญ้ามาให้กินว่าซั่นค่ะ
ชีวิตวัยเกษียณเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าหลอด
ค่ะ ค่ะ
ผมจะแทงหลัง
จ้ะ เอ้า คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณพ่อชื่อหยัง
ชื่อไพฑูรย์ ไกยวินิตครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ควายโตแม่เนาะค่ะเนาะความสูงประมาณ
ครับผม
120 กว่าๆ
ครับ
เล็บเท้าก็งามเด้อค่ะ เล็บเท้าก็งาม ขาแข้งก็ใหญ่
ครับ
อายุเท่าใดแล้วค่ะ
ปี 8 เดือนครับ
อายุปี 8 เดือน สูง 120 กว่า พ่อพันธุ์คุ้มฝูงเด้อค่ะ เป็นพ่อเพิ่น แล้วก็แม่เพิ่นนี่ถ่ายให้เบิ่งแล้ว
ครับ
นะคะ มีตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องนะคะ อัตลักษณ์ครบ หางยาว หางเครื่องแข็งค่ะ ตาใส
ตาใส
ค่ะ
มะพร้าวใหญ่ขึ้นยัง
ค่ะ
มะพร้าวขึ้น ค่ะ สูง เออ
แม่เพิ่นสูงเด้อค่ะ แม่เพิ่นสูงประมาณ 140 อยู่ค่ะ
อ๋อ
คุณพ่อจะเปิดเท่าใดค่ะตอนนี้
ว่า
ว่าไว้เท่าใด
43 ครับ
ว่าไว้ 43 เด้อค่ะ ต่อรองได้
ต่อรองเลยครับ
ค่ะ คุณพ่อให้เบอร์โทรแน่
082
ค่ะ
756
ค่ะ
1206
ค่ะ เพิ่นมีชื่อบ่ค่ะตัวนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่สาวน้อย เอิ้นแต่แม่สาวน้อย
เอิ้นแม่สาวน้อยนะคะ เพิ่นยังบ่ได้ตั้งชื่อ
ครับ
ค่ะ
เอิ้นแต่แม่สาวน้อย
ควายก็บ่ค่อยได้จับเนาะค่ะเนาะ
ครับ บ่ค่อย
ค่ะ
เฮาก็ชนเข้าวังสี
เฮาก็สนเข้า
ชนเข้าวังอันสีอันลามใส่วังเกี่ยวขอดอนี่ล่ะ
ค่ะ
วังเดือน กรกฎา สิงหานี่มั้ง สิงหานี่
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อคุณพ่อโดยตรงเด้อค่ะ ตามเบอร์โทร
ครับ ครับ
ค่ะ ก็โตบ่ได้ขี้ฮ้ายเด้อค่ะ โตงามอยู่บ่ได้ขี้ฮ้าย
ครับ
พี่ไอพ่อได้กินหัวอาหารบ่นี่
บ่ บ่ครับ กินเฟือง
บ่ ธรรมดา กินเฟืองธรรมดาเด้อค่ะ
กินเฟืองธรรมดา กินแต่หญ้าอย่างเดียว
ค่ะ กินแต่หญ้ากับเฟือง
ครับ
เลี้ยงก็ง่าย ปล่อย เลี้ยงแบบปล่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น ปล่อย
ค่ะ
ปล่อยบ้าน ปล่อยเลี้ยง
ควาย ปล่อย ควายบ้านนะคะ ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อคุณพ่อได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ครับ สวัสดีค่ะ ถ่ายแล้ว ถ่าย
สอบถามไปบ้างเลย
อ๋อ เพิ่นสมแล้วแม่นบ่คะ สมช้างอุดรนั่นบ่คะ
บ่ สม
ตัวนั้น
ช้างอุดร
ตัวใหญ่
ตัวแม่
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้อันเพิ่นบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ เพิ่นยังบ่ขึ้น
แม่สาวอยู่
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นเอาควายมาผสมแล้วล่ะ บัดนี้มันบ่ติด ก็เลยว่าสิสมนำอันพี่เล็ก
ค่ะ เอาสมนำพี่เล็กโลด
สิสม
จังใดควายพันธุ์ จ้ะ